สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ในวันนี้ ผมมานั่งอยู่ใน ห้องที่ท้องพระโรง ในพระราชวังเดิมกรุงธนบุรี ที่ผมมานั่งอยู่นี้ ก็ได้นั่งอยู่กับ แพทย์หญิง คุณหญิงนงนุชสิริเดช นายกสมาคมภริยาทหารเรือ จุดประสงค์ที่ผมจะมาในวันนี้ ก็ได้ยินข่าวว่า จะมีโครงการบูรณะ โบราณสถาน ในบริเวณพระราชวังเดิม เรื่องนี้ผมจะต้องกราบเรียนถาม คุณหญิง
ค่ะ
ให้ช่วยอธิบาย ในเรื่องโครงการ โดยละเอียดนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ คือโครงการอันนี้นี่กองทัพเรือในฐานะที่เป็นผู้ใช้สถานที่ในพระราชวังเดิมเนี่ย ก็คิดว่าควรจะต้องซ่อมแซมให้โบราณสถานแห่งนี้นี่เป็นสมบัติของชาติที่สมบูรณ์แบบต่อไปนะฮะเพราะว่า ในสมัยที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานสถานที่นี้ให้เป็นโรงเรียนนายเรือ กับกองทัพเรือเนี่ยได้มีพระราชกระแสว่าขอให้รักษาซ่อมแซมของที่ปลูกสร้างที่มีมาแต่เดิมได้แก่ท้องพระโรงพระตำหนักเก๋งสมเด็จพระปิ่นเกล้า ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะคะเพราะงั้นพวกเราก็เลยคิดว่า เนื่องจากว่าโบราณสถานแห่งนี้มีความทรุดโทรมซึ่งเห็นได้ชัดเนี่ยเราก็เลยดำริที่จะ มีการบูรณะ นะคะในการบูรณะเนี่ยเราคิดว่าคงจะต้องทำการบูรณะให้สมบูรณ์แบบ เพราะว่าในการบูรณะแต่ละครั้งเนี่ยนะคะเท่าที่ผ่านมานี่ยังไม่มีหลักฐานแน่นอนว่าบูรณะไปในทางใดแต่นี้เราเห็นว่าเนื่องจากว่าเป็นโบราณสถานที่สำคัญของกรุงธนบุรีเนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นโบราณสถานแห่งเดียวที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราก็เลยคิดว่าควรจะต้องทำให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะคะเท่าที่สามารถจะทำได้แล้วก็โดยจะเริ่มบูรณะสิ่งก่อสร้างภายใน กำแพงแก้วนี่ก่อน แล้วก็สำหรับในด้านการบูรณะเนี่ย เราก็คิดว่าเรา คงจะต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญจริงๆเข้ามาบูรณะ ในวงเงินที่เราคิดว่าเราจะหาได้ คือสำหรับงบประมาณขั้นแรกนี่เราก็คิดว่าประมาณ100 ล้านบาทก่อน
100 ล้านนะครับ
ค่ะ
แหมก็เป็นเงินมากนะครับแต่ว่าคิดถึงว่าสถานที่นี้ กว้างขวางมากมีที่หลายแห่งใช่ไหมครับที่จะต้องบูรณะ
ค่ะ ค่ะ
ใช้เงิน100 ล้านนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมไม่ทราบว่าคุณหญิงมีเงินอยู่เท่าไหร่ครับเวลานี้
คือเราก็ตั้งแต่ดำเนิน มีดำริว่าจะทำการบูรณะนี่นะคะเราก็ มีการหา รายได้มาโดยวิธีต่างๆคือว่าเราหาโดยการรับบริจาคโดยตรงนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็มุ่งไป ขั้นแรกเนี่ยใน ผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับสมเด็จพระเจ้าตากนะคะ โดยในกลุ่มคนจีนก็โดย พวกที่ แซ่แต้เนี่ยค่ะ
แซ่แต้ครับ
ค่ะ
ผู้การถาวรก็แซ่แต้นะครับขอประทานโทษ
โดย ค่ะ <laughs> โดยคุณอุเทนเตชะไพบูลย์นี่เป็น ผู้ที่ให้ความร่วมมือมากนะคะ
เป็นหัวแรงแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะท่านได้ร่วมมือโดยขอบริจาคจากกลุ่มชาวจีนที่เชื้อสายใกล้เคียงแล้วก็ชาวจีนตระกูลอื่นๆเนี่ย ในขั้นแรกนี้ได้เงินมา20 ล้าน
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเราขอบริจาคจากผู้ที่มีความศรัทธาแล้วก็เห็นว่าผลงานนี้สำคัญนะฮะ ก็ได้เงินมาอีก10 กว่าล้านนะจนปัจจุบันนี้เราได้ทั้งหมดประมาณ35 ล้านเพราะงั้น
ก็ยังขาดอีกมากนะครับ
ค่ะ
ขาดถึง65 ล้านบาท
ค่ะ
มีงบประมาณของทางราชการร่วมด้วยไหมครับ
ตอนนี้เขา
คือ เราคงจะไม่คอยงบประมาณของทางราชการนะเพราะว่ากว่าจะอนุมัติคงจะสายเกินไปนะคะก็เป็นงบประมาณส่วนใหญ่ที่เราตั้งใจว่าจะหามาเองนะคะ อันนี้ขั้นตอนต่อไปสำหรับการหารายได้นี่เราก็ เตรียมไว้หลายอย่างนะคะคือเรามีการสร้างเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินซึ่งในรูปแบบซึ่งยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะคะโดยเราไป ถ่ายรูปจากพระบรมราชานุสาวรีย์ที่ลาดย่าเนี่ย นะคะเป็นรูปพระพักตร์สมเด็จพระเจ้าตาก แล้วก็ด้านหลังนี่เป็น ท้องพระโรงค่ะ
ท้องพระโรง อันนี้นะฮะ
อันนี้ค่ะ
ท้องพระโรงที่เรานั่งอยู่นี่นะครับ
นะคะ ค่ะ แล้วก็ นี่เราก็ได้ดำเนินการโดย มีการทำแบบปูนปั้นนะคะแล้วก็สมเด็จพระเทพรัตน์ ทรงพระมหากรุณาธิคุณมี เสด็จมาเป็นองค์ประธานที่ปรึกษา แล้วก็ได้เสด็จมาบวงสรวงแล้วก็ ทรงเจิมเบ้าเนี่ยนะคะ เบ้าเหรียญเนี่ยค่ะแล้วเราก็ส่งนี่ไปทำที่สวิตเซอร์แลนด์ โดยเป็นเหรียญเงิน เหรียญทองแล้วก็เหรียญทองแดง สำหรับเหรียญทองนี่ใช้ทอง 20 กรัม ทองคำ 99.99%
ครับ
นะคะ ก็เส้นผ่าศูนย์กลาง 2.5 นะคะ อันนี้ก็เป็น
เสร็จแล้วยังเสร็จแล้วยังครับ
ยัง อยู่ในระหว่างการดำเนินงานค่ะ
อ๋อครับ
นะคะ คาดว่าจะเสร็จราวๆเดือนกันยายน แต่ว่าขณะนี้นี่เราเปิดให้จองแล้วค่ะ
อ๋อครับ
จองได้ที่ไหนนะครับ
จองได้ที่สมาคมภริยาทหารเรือนะคะท่าช้างวังหลวง โทรศัพท์โทร17898นะคะ แล้วก็ อาจจะโทรผ่านจองผ่านกรมการเงินทหารเรือนะคะ466 465 5340นะคะ แล้วก็อันนี้คือกรมการเงิน ทหารเรือค่ะ
ครับ ผมคิดว่าที่นี่สมควรจะบูรณะเพราะว่าเท่าที่ผมผ่านเข้ามาหลายแห่งในที่นี้นะฮะจะมีความรู้สึกคล้ายๆว่ามีจิตวิญญาณของเก่าเนี่ยติดอยู่นะฮะก็สมควรนะครับผมเห็นด้วยนะฮะตอนนี้ก็มีความคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าการที่เชิญคุณหญิงมาเนี่ย ทำไมถึงเกี่ยวกับเรื่องทหารเรืออันนี้ อาจจะแก้ข้อข้องใจหน่อยนะครับเพราะว่ากองทัพเรืออยู่ที่นี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือเรียนคิดว่า ในหน้าที่ของภริยาของผู้บัญชาการทหารเรือหรือว่าเป็นนายกสมาคมภริยาทหารเรือเนี่ยนะคะ เราควรจะต้องช่วยทำงานบางอย่างด้วยนะคะแล้วงานอันนี้นี่ก็เป็นงานซึ่งนอกเหนือจากงานในหน้าที่ของผู้บัญชาการทหารเรือซึ่งท่านคงจะไม่มีเวลาที่จะลงมาดูแลของเหล่านี้ค่ะเพราะงั้นเราก็ทางสมาคม นะคะก็มีความเห็นว่าพวกเราเป็นภรรยาเนี่ยเราควรจะช่วยมาลงมาดู สถานที่เช่นนี้ค่ะและอย่างหนึ่งเรียนมีความประทับใจว่า อันนี้นี่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่บูรณะ ก็จะเป็นการขาดตอนนะคะของประวัติศาสตร์คือเรามีกรุงศรีอยุธยา
ครับ
เรามีกรุงรัตนโกสินทร์แต่ว่าช่วงกรุงธนบุรีนี่ยังมีคนให้ความสนใจน้อยมาก
ครับ
แล้วก็สมเด็จพระเจ้าตากสินนี่ท่านก็เป็นพระมหากษัตริย์ซึ่งมี พระมหากรุณาธิคุณต่อชาติบ้านเมืองอย่างใหญ่หลวงนะคะนั่นทรงกู้ชาติพระราชวังของท่านก็ควรจะต้องมีการบูรณะที่ดีค่ะ
ครับ ครับ
ครับ
แต่นี้ผมคิดว่า คุณชายกับผมเนี่ยก็จะไปดูที่ต่างๆที่จะบูรณะนะครับมีหลายแห่งในที่นี้
ครับ ก็ขอเชิญติดตามไปนะครับ ว่าใน การที่จะบูรณะโบราณสถานแห่งนี้เนี่ยเราจะทำที่ไหนบ้าง และจะทำอย่างไรครับ ท่านผู้ชมครับ ผมมายืนอยู่ที่ป้อมวิชัยประสิทธิ์ ป้อมนี้ เป็นที่เก่าแก่ ในพระราชวังเดิม สมเด็จพระนารายณ์มหาราช โปรดเกล้าให้สร้างขึ้น เพื่อป้องกัน ปากทางเข้าแม่น้ำเจ้าพระยา ที่อริราชศัตรู จะแล่นเรือเข้าไปจนทั้งถึงกรุงศรีอยุธยา ก็โปรดเกล้าให้ฝรั่ง ได้มาสร้างป้อมขึ้น ทั้งสองฝั่งแม่น้ำ ทางด้านนี้อยู่ทางฝั่งธนบุรีปากคลองบางหลวง และอีกทางหนึ่งก็คือ ทางโรงเรียนราชินีก็มีป้อมเหมือนกัน วันนี้ผมก็ได้ มัคคุเทศก์กิตติมศักดิ์ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการกองประวัติศาสตร์ทหารเรือ นาวาเอกพิสิทธิ์กลิ่นเฟื่องครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีอาหม่อมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่สวัสดีลุงเขาล่ะ
สวัสดีลูก
สวัสดีครับ
คือเผอิญท่านผู้อำนวยการกองประวัติศาสตร์ทหารเรือนี่ กับผมนี่คุ้นเคยกันมากเพราะว่า เป็นบุตรชายของเพื่อนของผม
ตั้งแต่เล็ก
ตั้งแต่เล็กเห็นกันมา
ครับ
วันนี้ก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องความลึกซึ้ง
ครับ
ของป้อมวิชัยประสิทธิ์
ครับ ครับ
สำหรับป้อมนี้เดิมชื่อป้อมวิชัยเยนไม่ใช่หรือ
ครับคือป้อมนี้นะครับ ตั้งแต่สมัยพระนารายณ์เนี่ยก็ได้ชื่อว่าป้อมวิเชยน
ตามชื่อผู้ที่
นะครับตามชื่อผู้สร้าง
สร้าง
ผู้ที่ได้รับ มอบหมายให้มาควบคุมการสร้างคือพญาวิเชยนแต่ว่าป้อมวิเชยนเนี่ย มีอยู่สองแห่ง
โรงเรียนราชินีแห่งหนึ่ง
ครับโรงเรียนราชินีแห่งหนึ่ง
ตอนนี้ไม่เห็นซากแล้ว
ไม่เห็นแล้วเป็นโรงเรียนไปแล้ว
เป็นโรงเรียนไปแล้ว
ครับ ก็เหลือที่นี่นะครับจนพระเจ้าตากเนี่ยท่านยกทัพมาตีตรงนี้แหละ จากจันทบุรีเนี่ย นะครับ
อ๋อตีตรงนี้นะ
ตีตรงนี้แหละฮะขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ตอนนั้นน่ะท่านกำลังจะบอมบาดหมายถึงว่ากำลังจะยิงทำลายพื้นที่ป้อมก่อน
ตรงนี้เลย
แต่เรือบรรทุกดินปืนเนี่ยล่มซะก่อน นะฮะ
เป็นอาถรรพ์หรืออะไร
บริเวณนั้น ฮะก็ล่มพอล่มท่านก็เลยต้องสั่งให้กำลังขึ้นมาตีแล้วก็สามารถยึดได้ นะแล้วหลังจากที่ท่านไล่พม่าไปแล้วท่านถึงย้อนกลับมาบูรณะป้อมนี้มาเป็นป้อมวิเชยน
ครับ
ตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงบัดนี้ครับ
ปืนพวกที่เราเห็นเนี่ยพวกปืนเก่าๆนั้น
ครับเป็นปืนเก่า
ตั้งแต่สมัยนู้นเลย
สมัยนู้นเลย
สมัยแผ่นดินธนบุรี
ครับแต่ว่าเป็นปืนที่ขุดขึ้นมาจากบริเวณป้อมต่างๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นปืนที่ตั้งอยู่ตรงนี้มานานแล้วเป็นเพิ่งมาทำกันใหม่
เพิ่งมาทำกันใหม่ขึ้นมาตั้งกันใหม่
ครับ สร้างกันใหม่
บูรณะขึ้นมาใหม่
ครับ
แล้วปืนนี่ยกขึ้นมายังไงครับ
อ๋อปืนอันนี้เนี่ยเป็นการใช้ขว้านในครั้งแรกที่พระเจ้าตากอยากจะเห็นว่าไอ้ฝรั่งเนี่ยยกปืนใหญ่ขึ้นมาได้ไงอย่างเราเนี่ยใช้ลาก นะแต่ครั้งนั้นเนี่ยเป็นการใช้ขว้าน เป็นการใช้
อ๋อ
เป็นวินช์
ขว้าน ฮะ
ขึ้นมานะฮะใช้รอก
ใช้แรงคนนะฮะ
ใช้รอก ครับ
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 ใช้แรงคน
ก็เป็นวิทยาการในการผ่อนแรงครั้งแรก
นั่นเรียกว่าเทคโนโลยี
ในเมืองไทย
ครับ
สมัยแผ่นดินธนบุรี
ครับผมครับ
ครับ ครับ
แล้วป้อมนี้ ที่ใช้เนี่ย
ครับ
ในเมื่อไม่มีการป้องกันอริราชศัตรูแล้วเนี่ย เราใช้เป็นที่สำหรับ
ครับขณะนี้นะครับอาหม่อม ข้างหลังเนี่ยจะเป็นปืนสมัยใหม่ ไว้สำหรับยิงสลุด
อ๋อ โน่นนะฮะ
เฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรติ
อ๋อ
เพราะว่า
21 นัด
ครับ
ครับ
แต่เดิมยิงในปืนเรือ
ปืนเรือเอาเรือมาจอดตรงนี้
แล้วก็ยิง
ครับคราวนี้สะพานพุทธเปิดไม่ได้แล้วเรือเข้าไม่ได้
เรือไปอยู่บางนา
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เอาปืนที่เรียกว่าปลดประจำการแล้ว
ครับ ปลดประจำการ
อ๋อที่มีข่าวว่ายิงปืนจากป้อมวิชัยประสิทธิ์
นี่แหละครับ
อันนี้นะฮะครับ
นี่แหละครับ
ครับ
นี่แหละครับ
นี่แหละครับ
นะฮะก็จะใช้อยู่ประจำ
ตอนนี้ ดูมีแผนที่ใช่ไหมว่า ป้อมเนี่ย
มีครับ
จะควบคุมข้าศึกที่จะ
ครับ
ยกเข้ามาทางแม่น้ำนี่
คือเป็นเรื่องแปลกที่ว่าในหลักฐานเนี่ยแสดงว่าความคิดของคนโบราณ
ยังไงบ้าง
นะฮะใช้ปืนยิงประสานเหมือนสมัยนี้ ครับจากสองฝั่งเนี่ยยิงประสานแล้วก็ขีดแนวการประสานสำหรับปืนแต่ละกระบอกด้วย
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ น่าทึ่งมาก
เราจะมองเห็นฮะในแผนที่
แผนที่ ครับ
ซึ่งจะมองเห็นได้ชัด
ครับ
นะฮะ
เรียกว่าพระเจ้าตากเนี่ยเป็นผู้ยกพลขึ้นบกครั้งแรก
ที่นี่
ที่นี่
นี่
ครับ
แต่ว่าป้อมนี้สร้างไว้ตั้งสมัย
พระนารายณ์มา
สมเด็จพระนารายณ์
สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ
ครับผม
นี่อยู่ที่กำแพงชั้นนอก
ชั้นนอกครับกำแพงชั้นนอก
นะฮะพระราชวังเดิมนี่มีพระ
ชั้น
กำแพงชั้นนอกและกำแพงชั้นใน
ครับ ครับชั้นไหน
อยู่ตรงปากคลองบางหลวงเลยทีเดียวครับ
ครับ ครับ
เนี่ยอยู่ตรงปากคลองบางหลวงที่เรือหางยาวเข้า
ขณะนี้นะฮะมองไปนี่ไม่มีเรือข้าศึกเลย นะฮะมีเรือ
มีแต่เรือ
ท่อง
หางยาว
หางยาว
เที่ยว
แล้วมองไปฝั่งทางโน้นนะฮะฝั่ง จังหวัดพระนครเดิม
ครับ
ครับ
นะฮะเห็นตึกระฟ้าเต็มไปหมด
ครับ อันนี้เนี่ยก็มีผลเกี่ยวกับเรื่องของเกาะรัตนโกสินทร์เหมือนกัน
ครับ
ที่กำลังมีคณะกรรมการในการบูรณะเกาะรัตนโกสินทร์ขณะนี้ฝั่งนู้นเนี่ยได้เวนคืนหมดแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งฝั่งนี้ก็คงจะมีบ้างบางจุด
บางจุด
ครับ
ครับ
ก็นับว่าดีครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่อื่นต่อ
ครับ
ครับ
ไปนะครับ
ครับครับ
ต่อไป
ดูสิดูโน่นสิ สุริสีกำลังยอแสง เหลืองสลับแดงแฝงแสงอยู่ดูร้อนร้อน งามจริงที่งามชมที่งาม
ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับเป็นประตูพระราชวังเดิม ที่บริเวณประตูพระราชวังเดิมนั้น เป็นกำแพงเมืองโบราณ จะมีรูปจปรนะครับอยู่ที่บริเวณนั้นเนื่องจากว่า พระราชวังเดิมเนี่ย เสด็จปู่ร.5ท่านได้มอบหมายให้กองทัพเรือ เป็นผู้ดูแลเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ และถ้าท่านยืนอยู่บริเวณนี้ท่านก็จะมองเห็น หลังคาของตำหนักเก๋งคู่ ซึ่งตำหนักเก๋งคู่นั้นเนี่ย เป็นที่ประทับของ พระเจ้าตากสินมหาราช
ดูสิดูโน่นสิ
หลังจากที่เราเดิน ผ่านประตูพระราชวังเดิมเข้ามา ตัวตึกที่อยู่ทางด้านขวามือและที่ท่านได้มองเห็นอยู่ข้างหลังนั้น คือพระตำหนักเก๋งคู่ สถาปนิก ผู้รับผิดชอบในการบูรณะพระตำหนักเก๋งคู่และโบราณสถาน ในพระราชวังเดิมนี้คือ คุณกฤษทิพย์ ศิรัตน์ธรรมรงค์
ผมอยากจะถามว่าทำไมเก๋งอันนี้เป็นคู่นะ
อ่า
ก็มีสองหลังนะสิ
ก็ มีสอง
ก็นั่นดิ สร้างพร้อมกันหรือยังไง
อ๋อเข้าใจว่าจากที่มองนะฮะจากลักษณะของสถาปัตยกรรมนี่ จะสร้างคนละสมัยนะฮะ
นะฮะ
หลังแรกสร้างก่อนหลัง
หลังเล็กนั่นคือเป็นที่ประทับตั้งแต่
นะฮะ สร้างก่อนแล้วห
ครับ
แผ่นดินธนบุรี
ลังสูงนี่สร้างทีหลังเพราะว่ามีลวดลายบัวซึ่งเป็นสมัยรัตนโกสินทร์ไม่ใช่สมัยธนบุรีนะฮะ
ครับ
เดิมเนี่ยอยู่ข้างหลังฮะ
ครับ
ครับ
ที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้นอยู่ข้างหลัง
ครับ
คือเป็น เก๋งพระตำหนักเล็ก แล้วพระตำหนักใหญ่นี้ได้มาต่อเติม
ทีหลัง
ขึ้นมาในตอนหลัง
ครับ
ครับ
แล้วพวกหน้าบันลักษณะอย่างนี้เป็นของเดิมเหรอฮะ
ครับเป็นของเดิมของจีนฮะแต่ว่าเรา
แต่ว่านี่บูรณะแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะ
ได้ หลายครั้งเป็นสิบครั้ง
หลายครั้ง เหรอฮะ
จนกระทั่งกลายเป็นอย่างนี้ครับว่าธรรมดานี่จะมีมีลวดลายมีอะไรมากกว่านี้เยอะฮะ
ครับ
ที่เห็นนี่รู้สึกจะ แทบจะไม่เหลืออะไรเลย
คืออะไรที่มัน
ครับ
ร่วงหล่น
ครับ
เพราะว่าสังขาร เหมือนกับสังขารคนนะฮะ
ตอนนี้ คุณกฤษทิพย์
ครับผม
ทราบไหมว่าจะทำยังไง มีอะไรในใจหรือยังเนี่ยเวลานี้ว่ารูปร่างของเดิมจะเป็นยังไงเนี่ย
อ๋อ ก็คงต้อง ศึกษากันอีกนิดหน่อยว่า
ครับ
เก๋งประเภทนี้ที่มีอยู่ในลักษณะของประเทศไทยที่เหลือในประเทศไทยเนี่ยมีกี่เก๋งแล้วก็ดูถ้าเปรียบเทียบดูว่าลักษณะสถาปัตยกรรมเนี่ยมัน
เรียกว่าไปเจาะดู
ดูว่า
เราจะไปดูกัน
เปรียบเทียบกันครับ
ครับ
คือ
เลย
ขั้นแรกนี่ก็
ครับ
ฮะ
รู้สึกว่าทำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับที่
ตอนแรกนี่เราทำ
ไปเจอ
เป็นคือเราทำ research นะฮะ ค้นคว้าหาข้อมูลว่าแล้วตรงนี้
ลักษณะเดิมเป็นยังไง
ฮะ
ครับ
จากที่มีหลักฐานอยู่ในตึกหลังนี้
ครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
ของคู่
ไปดูข้างในนะครับ
ครับ
ครับ
ขณะนี้เราเข้ามาอยู่ในพระตำหนักเก๋งคู่หลังเล็กซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นที่ประทับ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเพราะว่า มีสิ่งที่ทำให้เรา
มีหลักฐาน
เป็นหลักฐานว่าท่านประทับอยู่ที่นี่ อย่างรอยเสารอยอะไรต่างๆนานาเนี่ย
อันนี้เป็นรอยเสาเหรอครับ
ครับเป็นหัวเสาที่ถูกตัดไปแล้วนะฮะเมื่อก่อนนี่จะเป็นเท่าที่ท่านว่าเท่าที่
อ๋อครับ สันนิษฐานนะครับ
สันนิษฐานว่าเนี่ยจะมีแคร่สูงขึ้นมาประมาณ1.50 เมตรนะฮะ
และประทับอยู่ข้างบนนี้
ทั้งห้องเลยแล้วตอนหลังนี่มี เกิดผุพังมากขึ้นทาง ทหารเรือก็จัดการตัดหมดเลยเพราะมันผุหมดนะ
อ๋อก็เลยเห็นเฉพาะหัวเสาข้างล่างนิดหน่อย
ตัวนี้เหลือเฉพาะหัวเสาฮะ
ครับ แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าที่นี่แคบนิดเดียวนะครับ
ก็ นับว่าดีที่สุดแล้วครับสำหรับ ปราสาทราชวังในสมัยก่อนนะครับ
ครับ
แล้วที่พระตำหนักเก๋งคู่หลังนี้ ได้ มีหลักฐานที่ว่ามีการ
เนี่ยบูรณะซ่อมแซมมาหลายหนแล้วนะฮะ
บูรณะหลายหนแล้ว
อ๋อมีร่องรอยของปูน
ใช่แล้วครับ
พอกมาหลายครั้งใช่ไหม
ใช่ครับผม
ครับ
คือเท่าที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่คือการค้นคว้าสำรวจนะฮะว่า ของแท้ของโบราณของเก่าจริงๆเนี่ยอยู่ที่ไหน
ตรงไหนครับชี้สิ
เราก็แกะไปนะฮะทีละชั้นละชั้นก็มีปูนฉาบซึ่งมาจนถึงชั้นสุดท้ายคือชั้นนี้คือเป็นปูนเนื้อละเอียดซึ่งคิดว่าเป็นส่วนสุดท้ายเพราะมันเนื้อ
อ๋อถึ
อิฐอยู่ที่นี่ฮะอิฐแล้วฮะแล้วก็มี
งอิฐแล้วใช่ไหมฮะครับ
โอ้นี่ดีมากเลยนะครับ
ปูน ฮะนี่ของ
อันนี้เป็นปูนโบราณ
ครับ
โบราณฮะ
แบบเดียวกับปูนปั้นที่ใช้ต่ำ
เพราะงั้นสันนิษฐาน
นะฮะ
ผสมน้ำอ้อย
ว่าบูรณะมาสองครั้งแล้วใช่ไหมอย่างน้อย
อย่างน้อยฮะอย่างน้อยฮะ
อย่างน้อยครับ
อย่างน้อย2 ครั้งแล้วนะครับ
แล้วก็เพื่อจะ พิสูจน์ว่าอันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันผมก็เจาะอีกข้างหนึ่งเพื่อจะให้ดูว่า มีลักษณะคล้ายๆกันก็คือเหมือนกันทุก
ครับ
มีเจอเนื้อปูนเนาะเจออย่างนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้น ข้างหลังนี่ก็มีการเปลี่ยนแปลง
ก็เป็นเครื่องยืนยัน
ครับผม
ว่ามีการต่อเติมมีการ
ครับผม
ฉาบปูนทับ
ครับ
เพื่อ
นะฮะ
แก้ปัญหา บางประการสำหรับความชื้นที่เกิดขึ้นนะฮะเพราะว่า
ครับ
ความชื้นมากแล้วเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงแทนที่เขาจะเอาแซะปูนเก่าออกแล้วฉาบใหม่ก็เอาปูนใหม่ไปฉาบบนของเก่าอีกก็ไม่ได้แก้
ครับ แม่
100% เพราะว่า 2-3 ปีก็
ครับ
เป็นอีก
ก็เป็นอีก
แม่คุณชายครับในพระราชวังเดิมนี่นะครับ
ครับ
มีสิ่งที่น่าชมอีกหลายอย่างเวลาหมดแล้วคุณชาย
ก็คราวหน้าสิครับ
ครับ
คราวหน้าเราก็จะพาไปดูทุกๆแห่งที่จะบูรณะในคราวนี้นะครับ
ครับมีทั้งหมดอาคารใน
บริเวณนี้นะฮะ
บริเวณของกำแพงแก้วนี่เราทำการบูรณะทั้งหมดสี่หลังทั้งหมด
สี่หลังนะครับ
อันนี้เป็นหลังแรกแล้วก็มีท้องพระโรงแล้วก็มีศาลพระเจ้าตากแล้วก็มีเก๋งพระปิ่น
ครับ
อาทิตย์หน้านะครับได้ไปดูนะครับ
อาทิตย์หน้าเราจะไปดูกันนะครับอาทิตย์นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ